Altis สวยเดิมไหมครับคันนี้คลิปนี้นะผมรีวิวให้พี่ๆดูแบบละเอียดนะครับแกะทุกซอกทุกมุมของตัวรถนะครับส่วนโครงสร้างหลักนะครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลังอย่างคันนี้หัวน็อตคมๆเดิมๆไม่ขันไม่ไขไม่ขยับเช่นเดียวกับน็อตแก้มเครื่องยนต์ไม่ดังเกินไปไม่เบาเกินไป Dual VVTi 1,600 cc แบบนี้คันนี้ราคาประหยัดมากๆใครกำลังมองหา Altis ราคาต่ำกว่าป้ายแดงเกือบ 500,000 นะแนะนำคันนี้ 399,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,820 บาทนะได้สีขาวนะครับผมแกะให้ดูโครงสร้างหลักสบายใจแบบนี้นี่ให้ดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับไล่เรียงกันไปนะภายในสะอาดสะอ้านสวยๆแบบนี้ ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาท 399,000 ราคาแบบนี้นานๆมาทีใครกำลังมองหา Altis สีขาวสียอดนิยมของคนไทยไม่อยากให้พลาดคันนี้คลิปนี้ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจ Altis ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 คันนี้นะครับราคาประหยัดมากๆนะครับถูกกว่าป้ายแดงไปเกือบ 500,000 บาทนะใครกำลังมองหา Altis ราคาประหยัดได้ปี 18 รถหน่วยงานปลดระวางแท้นะครับข้อดีของรถหน่วยงานบอกกันทุกคลิปนะครับของเขานะครับจะไม่เคยพลาดการเช็คระยะจากศูนย์นะครับแล้วก็ทำประกันชั้น 1 ซ่อมห้างซ่อมศูนย์เท่านั้นนะข้อดีคือเราจะตรวจเช็คประวัติได้นะครับทั้งประวัติการเข้าเช็คระยะศูนย์นะครับการเปลี่ยน part อะไรไปบ้างเขาเปลี่ยนจากศูนย์ทั้งหมดนะครับแล้วก็การเคลมประกันก็จากศูนย์เราก็เช็คได้นะสบายใจได้ไม่เหมือนรถบ้านนะรถบ้านนะครับถ้าเกิน 50,000 โลอาจจะบางคนอาจจะเข้าศูนย์บางคนอาจจะไม่เข้าหรือทำประกันนะครับบางคนทำประกันชั้น 1 ซ่อมอู่เราก็เช็คประวัติไม่ได้แล้วหรือทำประกันป.2 นี่ยิ่งแล้วใหญ่นะครับไม่มีซ่อมศูนย์เช็คประวัติไม่ได้เลยนะแต่อันนี้รถหน่วยงานแท้ปลดระวางนะใครกำลังสนใจ Altis สักคันนะครับอยากให้1 Channel เป็ก Altis มือ2เท่านั้นนะมี Altis ให้พี่เลือกชมเลือกใช้นะขายมาแล้วไม่ต่ำกว่า300คลิปขายมาแล้วไม่ต่ำกว่า100กว่าคันนะครับสนใจก็สามารถทักไลน์ผมได้เลยอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันคันนี้นะครับ Altis 1.6 รุ่น G ปี 18 สีขาวนะสียอดนิยมอันดับ1ของคนไทยเลยนะสีขาวคันนี้ 399,000 ฟังไม่ผิดนะครับ 399,000 ราคาป้ายแดง 869,000 ถูกกว่าป้ายแดงไปเกือบๆ 500,000 บาทเลยนะใครสนใจเอาไปใช้ต่อโคตรคุ้มนะคันนี้นะแต่ว่าเลขไมล์ของเขานะครับ จะเยอะสักนิดนึงนะแต่ก็ไม่ถือว่าเยอะมากตามการใช้งานปกตินะครับเลขไมล์ประมาณ 201,000 นะครับไมล์ 201,000 มองอาจจะดูว่าเยอะนะแต่ผมนะครับเป็นเซลล์วิ่งงานต่างจังหวัดมาก่อนนะ 201,000 5 ปีถือว่าไม่ได้เยอะนะครับเฉลี่ยวิ่งแค่เดือนละประมาณ 4,000 นิดๆนะครับ 4,000 นิดๆประมาณ 4,200 อะไรประมาณนี้นะครับก็เฉลี่ยวิ่งต่อเดือน 4,000 กว่าๆปีละประมาณ ปีละประมาณ 40,000 นะครับก็เดือนละ 4,000 กว่าโลนะครับก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ 4,000 นิดๆนะเฉลี่ยต่อวันวิ่งวันละประมาณ 110 กิโลนะก็ feel เดียวกับเราขับไปทำงานนครปฐมอะไรแบบนี้ครับก็ไปกลับไปกลับก็ประมาณนี้นะครับใช้งานวันละประมาณ100 โลนิดๆนะครับก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับข้อดีของเขาบอกเสมอเข้าศูนย์เช็คบริการนะครับอ่ะเรามาดูด้านหน้ากันนะครับคันนี้ กระจังหน้าแบบนี้นะครับเป็นโฉม Minor Change นะครับเป็นกระจังหน้าแบบสปอร์ต2เส้นนะครับแล้วก็เป็นโฉมแรกของ 1.6 รุ่น G ที่มีไฟ Daylight ให้แล้วนะครับกันชนหน้าเป็นสีเดียวกับตัวรถสันเหลี่ยมคมฝากระโปรงสวยๆแบบนี้นะครับปรับสภาพให้แล้วที่เพชรยนต์ไม่ได้ขายรถเดิมๆนะครับขายรถปรับสภาพพร้อมใช้นะล้อหมุนออกไปใช้งานต่อได้อีกหลัก10 ปีแน่นอนนะครับอย่าง Altis เนี่ยคันนี้ไมล์ 200,000 แต่ สังเกตไหมครับว่าทำไมรถโดยสารเช่นแท็กซี่ทำไมถึงใช้ Altis เพราะของเขาทนมากๆนะเครื่องยนต์ Dual VVTi ตัวนี้ทนมากๆนะวิ่งได้หลักล้านโลนะครับ 200,000 เพิ่งเริ่มต้นนะแล้วก็สังเกตไหมครับทำไมรถหน่วยงานเขาถึงต้องเลือก Toyota เพราะได้ความทนทานนะครับ maintenance ถูกอะไหล่หาง่ายนะครับประหยัดต้นทุนนะครับได้เครื่องยนต์อึดๆถึกๆทนๆใช้งานได้หลักเป็น10 ปีนะใครสนใจคันนี้ผมแนะนำเลยนะครับฟรีดาวผ่อนเท่าไหร่ฟรีดาวผ่อนแค่ 6,820 บาท 7 ปีนะครับดอกเบี้ย 4.99% แต่ดอกเบี้ยเรามีเริ่มต้น 2.79% 4 ปี 2.99% 5 ปี 4.29% 6 ปีและ 4.99% สำหรับ 7 ปีนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วไทยนะอย่างคันนี้ฟรีดาวผ่อน 7 ปีอยู่ที่ 6,820 บาทนะฟรีดาวนะอันนี้เราพูดกันถึงเรื่องฟรีดาว 399,000 บาทนะครับนี่สันเหลี่ยมคมสวยๆนะครับที่เพชรยนต์เราเน้นอยู่แล้วนะครับเรื่อง body รถนะครับภายในภายนอกสวยๆแบบนี้นะครับห้องเครื่องนะครับเสียงไม่ดังเกินไปไม่เบาเกินไปเราเช็คให้หมดแล้วนะคันนี้นะครับได้ล้อ 16 นิ้วนะครับแบบ two-tone นะครับดำเงาปัดโครเมียมคันนี้ได้ยางของ Dunlop นะครับได้ยางเป็นปี 21 ของ Dunlop เลยนะครับสันเหลี่ยมคมของตัวโป่งซุ้มล้อสวยๆนะครับสัญลักษณ์ Dual VTI อยู่ครบๆกระจกพับข้างไฟฟ้าเป็นแบบออโต้นะพับและปรับไฟฟ้านะครับแบบออโต้คืออะไร ปลดล็อกนะครับกางออกเองล็อกรถพับเก็บเองให้ดูนะสันเหลี่ยมคมของตัวด้านประตูนะครับด้านบนและด้านล่างสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้ตามมาตรฐานเพชรยนต์นะครับรถ 5 ปีมีเก็บสีเป็นเรื่องปกตินะต้องย้ำแบบนี้นะครับเก็บสีบ้างนะเพื่อความสวยงามเก็บสีเพื่อความสวยงามแต่ไม่มีอุบัติเหตุหนักถึงโครงสร้างอย่างแน่นอนนะครับที่เพชรยนต์นะเราเปิดมาแล้ว23 ปีนะครับรับประกันได้นะมีซื้อรถทั้งทีนะครับซื้อด้วยความสบายใจนะที่เพชรยนต์เราไม่ได้ขายถูกที่สุดอันนี้ผมยอมรับแต่เราก็ไม่ได้ขายแพงที่สุดเราขายใน rate กลางๆนะครับ rate กลางๆแบบสบายใจแต่คันนี้ผมมั่นใจว่าถูกที่สุดนะ 399,000 ปี 18 1.6 รุ่น G ไม่มีถูกเท่านี้แล้วนะครับในตลาดสนใจคันนี้ก็ทักไลน์หาผม 065-951-3374 นะครับทะเบียนจำไม่ง่าย 390 นะครับนี่สันเหลี่ยมโคมนะครับไฟท้ายได้แบบ light guiding นะสัญลักษณ์ต่างๆ อยู่ครบๆนะใครสนใจคันนี้ไม่มี เซ็นเซอร์ถอยใช่ไหมเดี๋ยวผมติดให้ฟรีสำหรับเซ็นเซอร์ถอยนะครับ ไฟท้ายแบบนี้นะครับแต่ก่อนมีในเบนซ์ BM นะสวยๆแบบหล่อๆแบบนี้นะท้ายเป็นเปิดไฟฟ้าปุ่มแบบนี้เดี๋ยวเรามาเช็คโครงสร้างทางด้านหลังกัน นะครับสันเหลี่ยมโคมของตัวน็อตนะไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกับสปอตเมนอาร์คซีลซิลิโคนนะครับไฟท้ายแท้เดิมยี่ห้อไทโคอิโตะแบบนี้นะด้านบนนะครับซีลซิลิโคนอยู่ครบๆนะไม่มีย่นไม่มีโดนชนไม่มีบุบนะรูระบายอากาศต่างๆอยู่ครบๆนะสันเหลี่ยมโคมของตัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อผมได้นะ 065-951-3374 นะครับรีวิวรถแบบตรงไปตรงมาแบบนี้นะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะสำคัญมากสำหรับรถมือสองนะครับ ซื้อทั้งทีนะซื้อกับคนที่รถเป็นนะครับผมนะครับผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพมากมีใบ certificate นะครับมีใบประกอบวิชาชีพสบายใจได้แน่นอนนะผมเช็คให้ละเอียดเลย สนใจอัลติสมือสองนะนึกถึง Channel เป็กอัลติสมือสองเท่านั้นนะครับ รีวิวนะครับให้พี่ๆรับชมมาไม่ต่ำกว่า300กว่าคัน ยอดขายนะครับสำหรับอัลติสเฉพาะผมนะ ไม่ต่ำกว่า100กว่าคันนะสนใจก็ทักไลน์มาได้นะซื้ออัลติสทั้งทีซื้อกับผู้ชำนาญการนะครับเราเช็คให้ละเอียดนะครับ present ให้แบบตรงไปตรงมาดูคลิปผมดูช่องผมโทรหาผมเท่านั้นนะครับครบจบแน่นอนนะโป่งซุ้มล้อหลังตัวล้อเนียนๆกริบๆแบบนี้นะเก็บงานให้ครบหมดแล้วสวยๆเลยนะครับไม่ใช่แบบว่ามีรอยกระดำกระด่างแบบนี้มาขายไม่ใช่เพชรยนต์นะครับเราคัดรถมือสองคุณภาพเกรด A นำมาปรับสภาพให้สวยพร้อมใช้นะครับมีบริการหลังการขายมีการรับประกันนะมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยซื้อกับเพชรยนต์ดียังไงนะได้ดอกเบี้ยถูกที่สุดนะของเราเป็นเกรดแบบ ซูเปอร์นะทุกไฟแนนซ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเกียรตินาคินธนชาติกรุงศรีนะที่เป็นแบงก์หลักที่ ในเรื่องของรถยนต์มือสองนะครับเราได้เกรดซูเปอร์ทั้งอยู่ข้างบนนะครับก็คือไม่มีที่ไหนได้ดอกเบี้ยถูกเท่าเราแล้วนะครับสำหรับบริษัทเพชรยนต์เรามีรถมือสองให้พี่เลือกชมเลือกใช้มากกว่า450คันยอดขายเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า160คันนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะเปิดประตูนะภายในนะครับก็จะได้เป็นสีเบจตัดดำแบบนี้ได้ push start มีลำโพง tweeter นะครับด้านข้างมีที่ใส่แก้วน้ำนะครับกระจกพับและปรับข้างไฟฟ้านะครับเบาะนะครับเก็บงานให้นะขัดให้นะฟอกให้จนสวยสะอาดแบบนี้เลยนะครับนี่หนังเดิมนะครับ ปีกเบาะเดี๋ยวเก็บให้นะครับเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเก็บให้หน่อยนึงนะแบบนี้ 399,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,820 บาทนะเฉลี่ยวิ่งวันละประมาณ 110-120 กิโลนะเอาไปใช้งานต่อคุ้มค่ามากๆ ไมล์หลัก 200,000 บางคนตกใจนะครับแต่ถ้าเฉลี่ยต่อวันไม่เยอะนะวิ่งวันละ100 โลนะก็เหมือนกับ เราขับไปทำงานที่มันไกลสักนิดนึงนะไปไปกลับๆแบบนี้ก็จะไมล์ประมาณนี้นะผมเป็นเซลล์มาก่อนแต่ก่อนนะผม ต้องวิ่งงานชลบุรีกับปราจีนนะครับ เดือนหนึ่งผมใช้ประมาณ 5,000 โลนะ แต่เนี่ยเฉลี่ยเดือนหนึ่งใช้ประมาณ 3,000 กว่าโลนะ ประมาณ 3,500 นะครับ เดือนหนึ่งใช้ประมาณ 3,500อ่ะไมล์ประมาณนี้เฉลี่ยใช้เดือน 3,500 ใช้น้อยกว่าตอนผมเป็นเซลล์วิ่งงานต่างจังหวัดอีกนะครับ นี่นะครับ ด้านในนะครับสะอาดสะอ้านสวยน่าใช้นะ ดูหรูหรานะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเราไปซื้ออีโก้คาร์มือ 2 ราคาก็ประมาณนี้นะ300,000กว่าบาทนะ อันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิม รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ เพลงดังแอร์เย็นอย่างแน่นอนนะสำหรับ Altis นะครับ แอร์กลมๆ หมุนๆ แบบนี้ นี่นะครับ Power Outlet มีให้เกียร์อัตโนมัติ Super CVT 7 speed นะครับ มีแบบนี่ครับ change เป็น manual ได้ด้วยนะ แล้วก็กุญแจได้เป็นแบบ keyless นะครับ ก็ไม่ต้อง กดเปิดล็อกก็ได้นะ เอามือดึงประตูเลยนะครับ เดี๋ยวมันเปิดเองนะ มันเป็นเซ็นเซอร์นะครับเขามีที่วางแก้วน้ำให้นะ รถหน่วยงานแท้ปลดระวางนะว่าตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่มหมดเลยนะครับ สวยงามสมบูรณ์นะ แล้วที่เพชรยนต์เราขายรถพร้อมใช้นะ ไม่ได้ขายรถเดิมๆแอร์แบ็กมีให้ 7 ใบนะ มีที่เสา A ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คู่หน้านะครับ ที่ขาคนขับความปลอดภัยต้องบอกเลยว่าสุดยอดนะครับสำหรับ Altis นะครับ บางทีนะซื้อรถราคาเป็นล้านนะครับ ยังไม่ได้ความปลอดภัยแบบนี้เลยนะ อย่าง Civic นะ Airbag ยังเป็นคู่หน้าอยู่เลยนะ อันนี้ได้ความปลอดภัยดีเยี่ยม Airbag ให้ 7 ใบนะครับ Maintenance ถูกๆ ซ่อมสบายนะครับ รถหน่วยงานนะ รถแท็กซี่เขาถึงเลือก Altis เพราะได้ความอึดถึกทนนะครับ เอาไปใช้งานต่อในครอบครัวได้ชิลๆสบายๆ แบบนี้เลย นะภายในสะอาดสะอ้านนะครับ มีรองรับ ISOFIX นะคาร์ซีทเด็ก belt มีให้ 3 จุด นั่งสบายๆ แบบนี้เดี๋ยวผมเข้าไปนั่ง นี่นะครับ รถสวยสมบูรณ์นะมองไปข้างหน้านะสวยน่าใช้ดูสะอาดสะอ้านนะครับ เพดานต่างๆ สะอาดสะอ้านแบบนี้ไม่มีริ้วรอยนะครับ เป่าจิงโจ้ไม่มีย่นนะตึงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ 2 จุด ใครสนใจอัลติสสักคัน คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ <coughs> ที่สวยน่าใช้นะครับ เดี๋ยวผมแกะโครงสร้างหลัก โครงสร้างเดิมให้ดูนะ ซื้อรถกับผมนะครับ เหมือนกับดูช่องผมดีกว่านะมาเหมือนกับมาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลย มั่นใจว่ามาดูเองอ่ะไม่ได้ดูละเอียดแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูละเอียดแบบนี้เลย หัวน็อตประตูซอกต่างๆ เดิมๆ ไม่ขันไม่ไขไม่ขยับนะสติกเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบๆสปอตเม็ดอาร์คเรียงกันกริบกริบแบบนี้ เรียงกันกริบกริบแบบนี้นะครับ คันนี้ได้ยางดันลอปนะได้ยางดันลอปนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับสปอตเม็ดอาร์คคมๆชัดๆแบบนี้นะ เพชรยนต์นะครับ เรากล้าแกะให้เปิดให้แบบนี้ นี่ดูด้านข้างฝั่งนี้นะครับสปอตเม็ดอาร์คต่างๆนะนี่ตัวหนีบนะที่เขาไปชุบบอร์ดสีอยู่ครบๆมาดูด้านบนนะครับนี่สปอตเม็ดอาร์คนะเรียงกันครบๆแบบนี้นะไม่อยากให้พลาดการใครสนใจอัลติสสักคันนะครับราคาประหยัดต่ำกว่าป้ายแดงประมาณเกือบ 500,000 บาท แนะนำคันนี้ 399,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,820 บาท 7 ปีนะสำหรับพี่ๆที่มีเครดิตนะครับได้ดอกเบี้ย 4.99 7 ปี มาดูฝั่งนี้นี่ตัวหนีบนะครับยังอยู่นะตรงนี้ห้ามนะห้ามพ่นทับนะพ่นทับนี่คือไม่เดิมนะต้องไปทำอะไรมาสักอย่างนะคันนี้ก็สีขาวก็จะอย่างที่บอกกันจะเห็นสปอตยากกว่าสีบรอนซ์เงินนะครับแต่ก็นี่ นะครับมันเป็นเรื่องของแสงไฟสะท้อนอะไรแบบนี้นะครับก็สวยเดิมนะคันนี้ใครสนใจอัลติสสักคันแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ 399,000 รถสะอาดสะอาดนี่ประวัติศูนย์ยังอยู่เลยนะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์ต้องมีนะใบแบบนี้นะน็อตซอกประตูคมๆเดิมๆแบบนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้ก็ไม้นะแผ่นเพลทต่างๆอยู่ครบๆนี่สปอตเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆ ครบๆแบบนี้นะไม่อยากให้พลาดกันใครสนใจอยู่ก็ทักไลน์มาได้ ID PEK152 หรือโทร 0659513374 อย่าลืมนะครับ ดูช่องผมดูคลิปผมโทรหาผมเท่านั้นให้คำแนะนำด้านอัลติสกับพี่ๆได้ดีกว่าใครแน่นอนนะสนใจก็ทักไลน์มาได้มาปรึกษากันได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับนี่คันนี้ขนาดไมล์200,000นะแต่กระจกยังเป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้าเลยนะ ได้เป็นกระจกเก็บเสียงนะครับแล้วก็ กระจกพับข้างได้เป็นแบบปรับ ไฟฟ้าแบบออโต้มา เดี๋ยวนะครับพาชมห้องเครื่องกัน นะครับนี่ สติ๊กเกอร์มอกนะสติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบสปอตเม็ดอาร์คนะครับซีลซิลิโคนนะรูระบายอากาศต่างๆของฝากระโปรงอยู่ครบๆเดิมๆเลยนะหัวน็อตคมๆเดิมๆแบบนี้นะครับน็อตแก้มคมๆเดิมๆแบบนี้นะครับสวยเดิมเลยนะเบ้าโช้คต่างๆนะไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะไฟหน้าไม่เคยเปลี่ยนนะครับแบตเตอรี่คันนี้เปลี่ยนให้แล้วนะเปลี่ยนให้แล้วนะครับสวยสมบูรณ์เลยใครกำลังสนใจอัลติสสักคันเครื่องยนต์ Dual VVTi นะประหยัดน้ำมันนะหัวฉีดคู่แบบนี้16กิโลต่อลิตรรองรับน้ำมัน E20 E85 91 95 ครบๆนะครับใช้งานต่อได้อีกหลัก10ปีนะยาวๆเลยนะ อึดๆถึกๆทนๆแบบนี้นะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆไม่ขันไม่ไขไม่ขยับทั้งน็อตแก้มนะครับไฟหน้าแท้เดิมนะตัว mark สีต่างๆนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆที่คันหม้อน้ำยังอยู่ครบๆแบบนี้อินเตอร์คูลเลอร์ตรงๆไม่มีล้มนะสนใจคันนี้ก็ติดต่อผมได้นะครับ 0659513374 นะสรุปนะครับคันนี้ Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G คันนี้ได้ปี 2018 ด้วยนะ ราคาป้ายแดง 869,000 วันนี้เราขายเพียงแค่ 399,000 นะ อีก 1 คันติดจองไปแล้วนะครับ ที่ไมล์เท่านี้นะครับ 300,000 เหมือนกันนะ 399,000 เหมือนกันติดจองไปแล้ว คันนี้เฉลี่ยวิ่งเดือนละ 3,500 กิโลไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ ก็เป็นรถเหมือน ตีซะว่าเป็นรถเซลล์อะไรอย่างเงี้ยที่เขาวิ่งงาน แต่เขาดูแลรักษาโดยศูนย์บริการนะ เข้าศูนย์ไม่เคยพลาดการเข้าเช็คระยะจากศูนย์นะครับ เปลี่ยน part จากศูนย์เคลมประกันจากศูนย์ทั้งหมดนะคันนี้เฉลี่ยวิ่งเดือนละประมาณ 3,500 นะครับ แล้วก็เฉลี่ยวิ่งวันละประมาณ100นิดๆ110 120 กิโลนะครับต่อวันนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,820 นะหาได้ที่ไหนนะ นอกจากเพชรยนต์นะครับ หาไม่ได้แล้วนะครับ 399,000 ประหยัดไป 500,000 บาท กว่าป้ายแดงเกือบเกือบ 500,000 นะ สนใจคันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ 0659513374 นะครับ อย่าลืมนะครับ ดูช่องผมดูคลิปผมโทรหาผมเท่านั้นให้คำแนะนำ Altis กับพี่ๆโดยตรงเลยนะสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ยังมี Altis คันอื่นๆอีกหลายคันเลยสนใจก็ทักไลน์มาได้มาปรึกษากันได้ คลิปนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ